เซลมันพาชมสวัสดีครับเซลมันสวัสดีลูกค้าทางเพจอีซูซุเอกชัยแล้วก็ลูกค้าทางช่องทางทาง YouTube ของเราด้วยนะครับวันนี้นะครับเซลมันจะพาลูกค้าไปชมรถสวยๆอีกแล้วนะครับก็คือเป็นรุ่น Cab4 S Auto นะครับใช้เงินออกรถเพียง 79,000 บาทนะครับ 79,000 บาทนะครับลูกค้าจะไปดูว่าเราได้ชุดแต่งอะไรบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าหลังเป็นแบบตัว LDA นะครับ Max นะครับชุดแต่ง S-Sporty นะครับพร้อมกับจอ Android 9 นิ้วกันเลยทีเดียวนะครับคุ้มจริงๆครับกับ 79,000 บาทออกรถได้เลยกับชุดแต่งรอบคันครับ ไปชมกันเลยครับไม่ต้องรอช้าครับลูกค้าเชิญครับ ก็มาดูกันเลยนะครับลูกค้าวันนี้เซลมันจะพารีวิวรอบคันกับตัว Cab4 S Auto กันครับแปลงหน้าหลังเป็นแบบตัว LDA ครับปกติแล้วด้านหน้าของ Cab4 S Auto ของเรานะครับ จะเป็นแบบไฟหน้าแบบไฮโดรเจนครับ มีไฟเลี้ยวอยู่ด้านล่างไม่มีไฟตัดหมอกเนาะแต่ตัวนี้ เราแปลงหน้าเรียบร้อยแล้วครับ มาแบบตัว LDA ครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ครับ ไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์ครับไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกมีให้ครบครับ มาพร้อมด้วยชุดแต่ง S Sporty ครับ กระจังหน้าคู่เขี้ยวคว่ำใส่ ลาย Kevlar ครับ ต่ำลงมาหน่อยก็จะเป็นสีดำมันเงาตัดเส้นแดงครับ และเหมือนกันด้านล่างครับจะเป็นสเกิร์ต ตัดเส้นสีแดงเหมือนกันครับสวยงามครับด้านหน้าครับ นี่ก็คือด้านหน้าของเราครับผม เดี๋ยวเราไปชมด้านข้างกันต่อเลย ลูกค้าของเราครับคันนี้เลือกแม็กนะครับเป็นลายใบพัดนะครับซึ่งเป็นลายกำลังยอดฮิตเป็นที่นิยมอันดับต้นๆเลยครับตอนนี้ ต้องขอบอกก่อนเลยว่ามาแรงจริงกับแม็กลายนี้ ใส่ดุมใส่น็อตล้อข้อเบรกเป็นสีแดงเลยครับ ใบพัดขอบตัดสีเงินครับ ก้านสีดำครับ กำลังมาแรงจริงๆครับมาแรงแบบฉุดไม่อยู่ครับลูกค้าลายใบพัด เนี่ยครับ ตัว Cab 4S ไฟเลี้ยวจะอยู่ข้างตัวรถครับ แล้วก็มีฟอนต์ตัวหนังสือ Cab 4S เป็นสติกเกอร์ติดอยู่ข้างรถครับ ด้านล่างของรถนะครับก็จะมีสเกิร์ตให้รอบคันอยู่แล้วสำหรับชุดแต่งของค่าย S-Sporty ของเราครับ นี่ สวยงามครับผม มือเปิดตัวนี้จะสีดำครับ มือเปิดของ Cab 4S จะสีดำครับ ติดฟิล์มเรียบร้อยแล้วนะครับลูกค้าเลือกฟิล์ม80รอบคันครับ ของเป็นเซรามิกครับผม เนี่ยครับ แล้วก็ จะมี Kevlar ติดรอบ ข้างๆกระจกของเราครับเนี่ยครับ เสาข้างกระจกครับข้างก็จะติดลาย Kevlar รวมถึงกระจกมองข้างด้วยนะครับ ลูกค้าเลือกเป็นลาย Kevlar ครับ ของค่าย S-Sporty ครับ ด้านบนหัวเก๋งของเราครอบ เสาอากาศครับลูกค้าครอบเสาอากาศก็จะเป็นสีดำสีดำมันเงาครับตัดเส้นแดงคู่ครับ นะครับตัดเส้นแดงคู่ครับ เดี๋ยวมาชมมุมด้านข้างกันครับ เซลมันพาชมมุมด้านข้างกัน มุมด้านข้างก็จะประมาณนี้ครับ จะสวยๆตอนท้ายของตัวรถก็จะมีฟอนต์ของ S-Sporty ติดอยู่ครับ เดี๋ยวเราไปชมด้านหลังกันต่อครับไปชมด้านหลังครับ นะครับด้านหลังเราก็เป็นไฟคู่นะครับเป็นแบบ LED แล้วนะครับก็คือแปลงมานะครับปกติแล้วจะเป็น ไฟหลอดปกตินะครับถ้าเป็นตัว S นะครับนี่เราแปลงมานะครับ ต้องบอกลูกค้าอีกทีหนึ่งตัวนี้แปลงหน้าหลังเป็นแบบ ตัว LDA นะครับ ไฟท้ายเราครับ มีสเกิร์ตด้านหลังครับนี่สเกิร์ตด้านหลังของเราครับ มีเส้นแดงตัดแล้วครับถือว่าเด่น นะครับตัดเด่นสวยงามครับ แต่งแล้วหล่อครับรุ่นนี้ชุดแต่งตัวนี้ก็หล่อมีหลายสไตล์ให้ลูกค้าเลือก จะมีกล้องด้านหลังให้นะครับเป็นกล้อง Android 9 นิ้วที่ติดในหน้ารถของเราให้นะครับ เนี่ยครับมาดูมุมมองด้านหลังของเราครับ สวยครับสวย ได้ไปแล้วขับรับรองว่าหล่อแน่นอนครับ แจ้งอีกทีนะครับเป็น Cab 4S Auto ครับ มุมนี้ครับ นะครับ ด้านบนนะครับก็จะมีสปอยเลอร์ให้นะครับ ครอบไฟเบรกดวงที่ 3 เป็นสีดำมันเงาครับ นะครับ กันสาดก็มาแบบใหม่นะครับกันสาด ลายใหม่สวยดีครับ เดี๋ยวเราจะไปชมภายในกันต่อครับเดี๋ยวไปชมภายในกันครับ เราก็มาชมภายในของตัวรถเราเลยนะครับลูกค้าก่อนอื่นเซลมันต้องขอไปดูพาไปดูอุปกรณ์ที่เราเพิ่มเติมมาครับเนี่ยครับเป็นจอ Android ขนาด 9 นิ้วแบบทัชสกรีนนะครับไม่ว่าจะเป็น รองรับระบบ iOS รองรับระบบ Android นะครับลูกค้า พร้อมกับกล้องหลังนะครับเป็นชุดอุปกรณ์ที่เพิ่มเติมมา ลูกค้าสั่งมานั่นเองครับผมแล้วก็เราติดตั้งให้นะครับที่โชว์รูมของเราเลยนะครับ เนี่ยครับระบบแอร์ครับแอร์ก็จะมี 3 ปุ่มเนาะแล้วก็ เกียร์ออโต้ของเราครับจะเข้าง่ายครับคันสั้นเข้าง่ายครับสำหรับ Cab 4S Auto ของเรานะครับ ตัวนี้เซลมันก็พามาชมแบบรวดเร็วเลยภายในนะครับ ยังไงก็ขอ ขอบคุณลูกค้าที่ดูเซลมันจนจบคลิปนะครับ ยังไงก็ ฝากลูกค้ากดไลค์กดแชร์กดติดตามเซลมันเพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปดีๆนะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่รับชมจนจบคลิปครับคลิปนี้เซลมันขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ